อ่ะพี่อาทิตย์ตามคำถามเมื่อสักครู่เลยค่ะมองยังไงคะตลาดหุ้นไทย
พี่อาทิตย์ ลุยเลยค่ะ <laughs>
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ เรายังให้น้ำหนักเป็นแบบ
ค่ะค่ะ
sideway นะฮะอันนี้วันนี้ผมอาจจะไม่ได้แชร์หน้าจอนะครับพอดีระบบอาจจะยังมีความขัดข้องอยู่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ได้ค่ะ
ครับอาจจะขอเป็นเล่าเรื่องไปแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
เรามองว่าดัชนีที่ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับขึ้นมาค่อนข้างเร็วแล้วก็ยังไม่ได้มีการพักตัวเลยนะครับขึ้นไปเมื่อวานได้เห็นชัดเลยนะว่าขึ้นไปชนแนวต้านแถวๆสัก
อืม ค่ะ
1,440 เนี่ย
อืม
ค่ะ
เริ่มออกอาการเหมือนกันนะฮะเริ่มออกอาการเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคือคนทุนต่ำเนี่ยก็คือขายละขายแล้วกำไรกันลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาพแบบนี้เนี่ยนะครับน่าจะทำให้ตัวดัชนีเป็นลักษณะของการแกว่งตัว
อืม อืม ค่ะ
sideway ซึ่งถามว่าชอบไหมแบบนี้ผมว่านักลงทุนชอบ
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการแกว่งตัว sideway ออกข้างแบบนี้มันจะทำให้ตัวเขาเรียกการขึ้นของดัชนีสำหรับรอบนี้ มันมีฐานที่ค่อนข้างแน่น
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับมันมีความมั่นคงในการขึ้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
รอบนี้นะถ้าจะมีการย่อตัวลงเนี่ยนะครับลงไปขนาดถึง 1,410 จุดเนี่ยก็ยังไม่เสียหาย
อืมค่ะ
นะครับยังไม่เสียหายนะพูดง่ายๆคือลงไปปิดแก็บแนวรับที่เขากระโดดขึ้นมาตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะดีมากๆนะจะดีมากๆนะครับแต่คิดว่าคงไม่ได้ใช่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้หรอกน่าจะเป็นภาพ
อืม
อืม
ของสัปดาห์นี้นะครับน่าจะเป็นการแกว่งตัวไซด์เวย์แล้วก็ซึมๆลงไปนะฮะหาแนวรับที่
ค่ะ
1410 ตรงนั้นครับ
ค่ะคราวนี้มาถึงตัวของที่เราตั้งไว้คือเรื่องของการเมืองค่ะนะมองว่าการเมืองในช่วงที่ผ่านมาเป็นตัวหลักตัวหนึ่งแหละที่พุชให้ตลาดหุ้นไทยเรายืนกลับขึ้นมาได้แบบนี้คราวนี้เนี่ยมันหมดหรือยังมันรับไปหมดหรือยังสำหรับเรื่องของปัจจัยต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
คือในประเด็นการเมืองเนี่ยนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการแถลงนโยบายที่จะมีขึ้นในวันที่ 12 กันยายนเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับประเด็นตรงนี้ผมคิดว่าคงไม่ว้าวแล้วแหละ
อือฮึ
นะครับเพราะตลาดเองก็ ไพอินไปพอสมควรละ
รับ
อืม
นะครับคือจริงๆเนี่ยตอบรับไปตั้งแต่วิชั่นของอดีตนายกทักษิณแล้วแหละ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในเรื่องของนโยบาย
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าคงไม่ได้ต่างไปจากนี้
อืม
อืม
นะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งที่ท่าน ไปครม.คณะครม.ไปถวายสัตย์เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีการแถลงในเรื่องของแนวทางในการ ดำเนินนโยบาย 7 นโยบายเร่งด่วนเนี่ย
บริหาร ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูแปลกหรือว่าแตกต่างไปจาก
อืม
เดิมที่มีการเกริ่นก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายที่จะพูดในวันที่
อือฮึ
12 เนี่ยคิดว่าไม่ว้าว
อือฮึ
ค่ะ
นะครับไม่ว้าวนะครับแต่นะครับใน ทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็มีมาตรการอื่นๆเนี่ยออกมา support อยู่ นะครับอย่างเช่นวันนี้ก็มีข่าวมีความชัดเจนในเรื่องของการแจกเงินถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ไอ้แจกเงินไอ้กระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
10,000 บาทเนี่ยได้แน่ๆสำหรับกลุ่มเปราะบางและผู้พิการ
ค่ะ
อืม
นะครับ 1.545 แสนล้านเนี่ยได้แน่นอน
อือฮึ ค่ะ
อืม
นะครับแต่ที่ผมแอบมองบวกนะก็คือ ไอ้ล็อตหลังครับ
ค่ะ
ล็อตหลังเนี่ยอีกประมาณ 300,000 กว่าล้านเนี่ยซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะจ่ายเป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่รอบนี้ดูเหมือนมีข่าวว่าเอ้ย แบ่งเป็นแบบนี้ไหมนะครับครึ่งหนึ่งจ่าย 5,000 บาท อีกครึ่งหนึ่งเป็นดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
อืม
ซึ่งถ้ามันออกมาเป็นภาพแบบนี้ถือว่ามันเร็วกว่าที่ตลาดเคยคาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
อือฮึ
นะครับเพราะก่อนหน้านี้ถ้าคุณบอกว่าเอาเป็นดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยไม่รู้ว่าแอปคุณจะพัฒนาเสร็จเมื่อไหร่
อาค่ะ
ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้เงินก้อนนั้นเมื่อไหร่กันแน่
อืม
ค่ะ
หรือดีไม่ดีอาจจะไม่มีอาจจะเงียบหายไปเลย
อือฮึ
ค่ะ
ถูกไหมแต่พอมันเปลี่ยนมาเป็น 5,000 บาทก่อนเนี่ย อันเนี้ยผมว่ามันมีน้ำหนักนะครับมันน่าจะทำให้
อืม เนาะ
ตลาดเนี่ยนะครับตอบรับในเชิงบวกกับประเด็นตรงนี้ได้ครับเพราะว่ามันจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาสู่ระบบที่ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้นแถลงนโยบายอาจจะไม่ว้าวนะครับแต่มันจะ
ค่ะ
อืม
มีการเร่งใช้นโยบายเหล่านี้นะครับในทิศทางที่เร็วขึ้นไอ้ตรงนี้จะเป็นตัว support SET ได้ครับ
อืมก็อย่างที่พี่บอกว่าถ้าสมมุติเขาตัดสินใจจ่าย5,000เป็นแบบเงินส่วนแรกมาก่อนเนี่ยช่องทางในการใช้เงินมันก็จะเยอะขึ้นด้วยเนาะ
อืมค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาไม่ได้จำกัด
เออ
สถานที่ใช้
ค่ะ
ค่ะใช่
ไม่จำกัดสินค้าท่าน
อืม
อืม
ได้เงินมาปุ๊บท่านไปซื้อที่ไหนก็ได้
อืม
อา
นะครับ ถ้าเป็นแจกเงินอีกล็อตหนึ่งอีก5,000 บาทเนี่ยผมคิดว่ามาตรการก็คล้ายคลึงกันฮะ
ค่ะโอเคก็เห็นภาพแหละว่าจริงๆการเมืองตั้งแต่ที่อดีตนายกท่านพูดปุ๊บเนี่ยตลาดมันรับไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่ามันก็ยังมีมาตรการต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ออกมารองรับ
คราวนี้เรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณบ้างคะพอดีเมื่อกี้เพิ่งอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณพวกเมื่อวานหุ้นกลุ่มก่อสร้างต่างๆมันก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอันนี้ทิศทางน่าจะดีไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่าเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาในการเบิกจ่ายเงินงบประมาณโดยเฉพาะงบลงทุนนะเพิ่งเบิก
ค่ะ
อืม
ได้แค่50%เองนะของปี67อ่ะ
อืม
ซึ่งมันเหลือแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราย้อนกลับไปดูสถิติในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาภาพมันก็เป็นอย่างนี้ครับก็คือเดือนสิงหาเนี่ยยังเบิกได้ไม่เยอะหรอกแต่เดือนกันยายนเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นครับคุณมนต์คุณแสบ
อืม อาใช่ค่ะ
มันจะกระโดดขึ้นทีนี้มันจะกระโดดขึ้นเนี่ยมันจะไปถึงเลเวล 70%หรือเปล่าเนี่ยเราคิดว่าคงไม่ถึง
อืม
นะครับแต่ก็โดยรวมๆเนี่ยน่าจะทำให้บรรยากาศคึกคักได้นะครับส่วนกลุ่มรับเหมาเนี่ยที่เขามาเล่นกันเนี่ยผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินงบประมาณก้อนนี้หรอก
ค่ะ
อืม
นะครับแต่มันอยู่ที่ตัวโครงการใหญ่ๆที่ภาครัฐเนี่ย กำลังเอาออกมาประมูลมากกว่า
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะเห็นกระแสตีประเด็นในเรื่องของแลนบิดถูกไหมฮะที่เงียบๆไปเนี่ยอันนี้ก็เริ่มกลับมา
อืม ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้ก็มีกระแสในเรื่องของการถมอ่าวไทย
อาค่ะ
อืม
นะฮะที่จะทำเป็น6เกาะ นะฮะอยู่ในโซนสมุทรปราการเนี่ยทำเป็นเขื่อนกั้นน้ำอะไรก็ทำเป็นเมืองขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ต่างหากนะฮะที่มันทำให้หุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างในช่วงนี้มันกลับมามีสีสัน
อือฮึ
นะครับ
อือฮึค่ะคราวนี้พี่มองยังไงคะ
ซึ่งตรงนี้เรามองเป็นบวกครับ
ค่ะพี่มองไงบ้างคะกับกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็กรอบดัชนีในช่วงนี้อะค่ะ
อย่างที่เราเรียนไปนะครับว่า SET Index ในช่วงนี้เราให้เป็นภาพของการพักตัวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีของอยู่แล้วใครที่มีของอยู่แล้วนะครับ ใช้กลยุทธ์คือ let profit run let profit run คือช่วงนี้นะครับท่านกำหนดจุดล็อกกำไรเอาไว้
ค่ะ
สมมุติดัชนีเนี่ยท่านมองว่า1,420 จุดแล้วอันนี้กลมตัวเลขยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
ครับถ้ามันสูงกว่า1420ท่านถือต่อ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้ามันหลุดลงมาใกล้ๆ1420ท่านล็อกกำไร
อือฮึ
นะนี่คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า let profit run นะครับคือขึ้นมารอบนี้ใครมีกำไรเนี่ย
ค่ะ
ห้ามขาดทุน นะฮะเงื่อนไขตอนนี้คือห้ามขาดทุนต้องมีจุดล็อกกำไรไว้ให้วินัยการลงทุนเนี่ยสำคัญเลยนะครับห้ามขาดทุนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใครที่ยังไม่มีทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนที่ยังไม่มีของเนี่ยนะครับผมว่าไม่ต้องรีบ
ยังเข้าทันไหมคะคนที่มีของ
ไม่ต้องรีบ เข้าทันนะครับผมว่ามันจะมีการย่อตัวลงมาอย่างที่ผมเรียนตอนต้นรายการว่าแถวแถวปิดแก็บอ่ะ1410 1406ตัวนั้นยังมีโอกาสที่จะลงไปอยู่
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็แปลว่า
อาจจะเป็นลักษณะการซึมลงไปอ่ะประมาณแถวนั้นนะครับเป็นจุดในการตั้งรับรอบใหม่ครับ
ค่ะก็คือมุมมองพี่อาทิตย์ก็คือมองว่าหุ้นมันขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วแหละใครที่มีของในมือเนี่ยคุณขายได้คุณขายรอบนี้อย่าขาดทุนนะใครดอยอยู่ไปแตะจุดดอยแล้วเนี่ยลงดอยมาอยู่ที่พื้นดินแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าใหม่เดี๋ยวรอจังหวะอีกทีนึงอาจจะมีแนวในการย่อตัวลงมาให้สามารถเข้าไปได้ทั้งคนที่มีของและขายไปกับคนที่ยังไม่มีของในมือถูกไหมคะ
ใช่ครับคือผมมองอย่างนี้นะผมมองขาขึ้นนะหุ้นนะเป็นขาขึ้นนะอย่าเข้าใจผิดว่าหาว่าผมแช่งให้หุ้นตกไม่ใช่นะครับ
อืม อ่าค่ะ
คือผมมองว่ามันจะย่อเพื่อขึ้นต่อ
<chuckles>
อืมค่ะ
แล้วเราให้เป้าสิ้นปีเนี่ยอยู่ที่1540
อ่าฮะ
อืมค่ะ
อัน นี้จะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับคือกรุงศรีเราเนี่ยเป็นสายกระทิงอ่ะพูดง่าย
อ่าฮะ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ค่ะ อ่าสายกระทิงนะ
ๆนะครับคือมองย่อเพื่อขึ้นต่อครับ
โอเคค่ะก็เป็นจังหวะในการลงทุนนะคะแล้วก็คราวนี้ตัวหุ้นล่ะคะพี่อาทิตย์ที่วันนี้มาแนะนำกันมีอะไรบ้างคะ
อืม ค่ะ
ตัวหุ้นเนี่ยเราไปที่ตัว หุ้นแนะนำนะครับเราไปที่ตัว กลุ่มค้าปลีกเลยวันนี้เราไปที่กลุ่ม
อืม
อืม
ค้าปลีกนะครับตัวแรกคือ
ค่ะ
CP Axtra ครับ
อืมค่ะ
อืม เมื่อวานย่อมาหน่อยหนึ่งแต่ว่าราคาก็ทิศทางยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังดีครับยังดีครับยังไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับการย่อตัวลงมาเนี่ยย่อแล้วไม่หลุดเส้น10วันนะฮะดูตามกราฟได้เลยนะครับย่อลงมาแล้วไม่สุดไม่หลุดเส้น10วันนะครับที่31.75
อืม
บาทแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมานะครับมีแรงซื้อสู้ขึ้นมาอันนี้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
สายสัญญาณบวกนะครับ แนวรับนะครับอยู่ที่32บาทนะครับแนวรับนะครับ32บาทนะครับแนวต้านสั้นๆนะครับอยู่ที่ไฮเดิมของรอบที่ผ่านมาก็คือ34.50 บาท นะครับสำหรับตัว
ค่ะ
CP Axtra นะครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ส่วน ราคาเป้าหมายเนี่ยพอดีผมไม่ผมลงมาอีกห้องหนึ่งนะฮะราคาเป้าหมายอาจจะไม่ได้อยู่ในมือนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้เป็นแนวทางด้านเทคนิคไปก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ค่ะหุ้นกลุ่มค้าปลีกตอนนี้ยังมีทิศทางที่ดีอยู่เนาะตัวใหญ่ตัวแม่ใหญ่ๆก็คือตัว CPALL ก็ยังมีทิศทางที่ดีเหมือนกันใช่ไหมคะพี่
ถูกต้องครับถูกต้องครับตัว CPO เนี่ยเมื่อวานอาจจะขึ้นแรงไปสักนิดหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
รอจังหวะ
เมื่อวานเนี่ยอาจจะขึ้นแรงไปวันนี้ก็อาจจะอาศัยจังหวะย่อตัวลงมานะครับในการเข้าสะสมนะแถวๆสัก64บาทครับคุณแนนคุณมนครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วก็วางขายแถวๆสัก68บาทนะครับ
โอเคค่ะอีกตัวหนึ่งที่นำมาฝากกันค่ะ
ค่ะ อีกตัวนึงค่ะ
ตัว BJC ครับวันนี้
อือฮึ
อืม
BJC
ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาชนแนวต้านแถวๆสักเส้น200วันละนะครับแต่ยังไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้ซึ่งในกลุ่มเขาเนี่ยทะลุกันขึ้นไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่พูดง่ายๆคือราคายังค่อนข้าง underperform หรือว่ายัง laggard อยู่นะครับเราก็ตั้งรับครับสำหรับตัว BJC นะให้แนวรับแถวๆเส้น5วันนะครับอยู่ที่ 22บาท80สตางค์ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
คำถามนักลงทุนบ้างค่ะพี่มนต์
คำถามจากนักลงทุนค่ะก็เกี่ยวกับกลุ่มท่องเที่ยวค่ะโดยเฉพาะโรงแรมนะคะเอราวัณเป็นยังไงบ้างคะ
เอราวัณช่วงหลังนี่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ดีขึ้นนะฮะในเชิงของ price pattern นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีลักษณะของการย่อตัวลงมานะครับตั้งรับบริเวณ high เดิมของรอบก่อนที่เขาเบรกขึ้นไป 3.88 นะครับนักทุน นะครับ
ค่ะ
3.88 เป็นแนวรับสำหรับรอบนี้นะครับ
อืม
ถ้าย่อตัวลงมารอบนี้ไม่หลุด 3.88 ผมถือว่าเป็นสายสัญญาณดี
ค่ะ
มีแนวโน้มนะครับที่เขาจะขึ้นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันคล้ายๆกับ Index นะครับอยู่ที่4บาท45สตางค์4บาท50สตางค์ครับ
อืม
อือหือค่ะ
ค่ะ
มีอยู่ถือต่อครับ
ค่ะ ค่ะแล้วกลุ่มนิคมล่ะคะระหว่างอมตะกับ WHA อันไหนเด่นคะคุณอาทิตย์
อืม
ถ้าช่วงนี้เนี่ยนะครับผมชอบที่ตัว WHA นะครับในเชิงของ
ค่ะ
Price Pattern เนี่ยกำลังสวยนะครับกำลังที่จะขึ้นมา
อืม
test high เดิมบริเวณ5บาท65สตางค์นะครับตั้งรับนะฮะตั้งรับแถวๆ5บาท50นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีลุ้นที่จะเบรกตัว5บาท65สตางค์ขึ้นไปได้นะครับแนวต้านถัดไปอยู่แถวๆ5บาท90ครับ
อืม และในส่วนของกลุ่มแบงก์ล่ะคะที่ตอนนี้ก็เป้าของวายุภักษ์แบงก์ก็น่าจะมาเหมือนกันอันไหนเด่นเช่นเดียวกันคะ
คือหลายตัวมันขึ้นมาลอยมากนะครับสำหรับกลุ่มธนาคารนะครับแล้วก็อยู่ในเขาเรียกว่าภาวะ
ค่ะ
overbought พอสมควรหลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะรอจังหวะของการย่อตัวลงมานะครับช่วงนี้ที่เห็นแบบทรายสัญญาณใน
ค่ะ
price pattern ที่ดูสวยๆเนี่ยผมมองไปที่ KTB นะ
ค่ะ
ครับ KTB ก็ตั้งรับแถวๆ19บาท80
อืม
20บาทนะครับเป็นโซนในการตั้งรับแล้วก็วางขายแถวๆ21บาท50ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวของ GFPT ล่ะคะ
GFPT อยู่ในกลุ่มส่งออกอาหารนะครับช่วงนี้ค่าเงินค่อนข้างแข็งนะครับอาจจะได้รับผลกระทบนะครับตัวนี้อาจจะ
ใช่ค่ะ
wait and see ไปก่อนนะครับนักลงทุนค่อยมอนิเตอร์อีกทีตอนจังหวะที่เขาขึ้นมายืนเหนือ12บาท40คือขึ้นมายืนเหนือเส้น200วันแล้วค่อย follow ก็ได้ครับ
อืม
ค่ะอีกสักตัวหนึ่งค่ะ
และอีกตัวสุดท้าย EA เนี่ยค่ะนักลงทุน <laughs> ยังนั่นอยู่จะเป็นยังไงต่อไปคะ EA ค่ะอ่ะ
ตัวนี้เราไม่ได้ cover ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับผมว่าหลีกเลี่ยงไปก่อนนะสำหรับ
ค่ะ
EA นะครับยกเว้นใครที่รับความเสี่ยงได้สูงๆเฝ้าตลาดอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเข้ามาเก็งกำไรถ้าจะเก็งกำไรเนี่ยก็จะมีแนวต้านอยู่ที่825นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แนวรับก็แถวๆสัก7บาทละกันนะครับอันนี้เน้นหนักๆเลย
ค่ะ
ว่าเป็นคนที่รับความเสี่ยงสูงได้เท่านั้นนะครับรับ
ค่ะ
อืม
ความเสี่ยงได้ต่ำไม่เอา
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่อาทิตย์
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ